ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ประชาชนนะครับหลายคนนะครับก็คงจะต้องสงสัยเป็นแน่แท้นะครับว่านะครับเรื่องของการที่นะครับในการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 เนี่ยซึ่งแน่นอนครับนักกฎหมายอาจารย์ที่สอนกฎหมายทุกคนก็บอกว่านะครับมาตรา 112 สามารถแก้ไขได้นะครับกฎหมายทุกกฎหมายแก้ไขได้หมดนะครับแก้ไขได้หมดโดยใช้ขบวนการทางนิติบัญญัติหรือขบวนการโดยสภานะครับโดยสภาเนี่ยสามารถแก้ไขได้อะไรได้ แต่คำถามคือการเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 กับทำให้โดนพรรคก้าวไกลยุบพรรคซึ่งแน่นอนครับผมเชื่อว่าหลายๆประชาชนหลายๆคนก็ตั้งคำถามประชาชนหลายๆคนว่าอ้าวแล้วยังไงก็บอกว่า นักกฎหมายเองอาจารย์สอนเองทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยกฎหมายมาตรา 112 แก้ไขได้นะครับแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้และนะครับก็กฎหมายทุกกฎหมายสามารถแก้ไขได้แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญก็ยังแก้ไขได้ตามขบวนการมันมีขบวนการในการแก้ไขซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายซึ่งแน่นอนครับจุดยืนของพรรคนะครับตั้งแต่พรรคก้าวไกลจนมาถึงพรรคประชาชนเขาก็มีจุดยืนว่าในการแก้ไข 112 เนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรและสามารถทำได้แต่คำถามคือว่าอ้าวแล้วทำไมพรรคก้าวไกลนะครับใช้นโยบายหาเสียงในมาตรา 112 ยื่นแก้ไข 112 เนี่ยถึงมีการเอาไปร้องและเอาทำผิดจริยธรรมอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมข้องใจและประชาชนหลายๆคนก็ยังข้องใจซึ่งแน่นอนครับว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะถูกหรือผิดแต่ความรู้สึกของผมในฐานะประชาชนหลังจากที่ฟังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งแน่นอนครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญแน่นอนครับคนที่เกี่ยวข้องหรือทุกคนนะครับก็ต้องนะครับปฏิบัติตามนั้นแต่ถามว่าจะเชื่อหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นที่นะครับแต่ละคนซึ่งแน่นอนครับผมเองผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็มีความข้องใจและขอวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสุจริตในฐานะประชาชนว่าวันนี้การที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่านะครับการกระทำนะครับของพรรคก้าวไกลและคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยนะครับไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับที่จะถึงการล้มล้างนะครับการปกครองนั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าวันนี้พรรคก้าวไกลยังไม่กระทำการล้มล้างการปกครองหรือเปล่า ไม่ได้กระทำการล้มล้างการปกครองใช่หรือเปล่านะครับแต่บอกว่าวันนี้ถ้าปล่อยเอาไว้ไม่ไกลเกินเอื้อมนั่นก็คือดุลยพินิจของตุลาการทั้ง9คนที่ใช้อำนาจนะครับอำนาจตามนั้นแต่คำว่าดุลยพินิจคำว่าตุลาการผมก็อยากจะถามว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง9คนที่เป็นองค์กรอิสระนะครับคำว่าดุลยพินิจของเขาเขาคือปุถุชนธรรมดาเขาคือคนมนุษย์คนหนึ่งซึ่งมีความคิดที่แตกต่างซึ่งแน่นอนครับผมก็มีความคิดที่แตกต่างว่าเอ๊ะจากดูแล้วนะครับถ้าพูดถึงดุลยพินิจของตุลาการบอกว่าถ้าปล่อยเอาไว้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าดุลยพินิจของผมในฐานะประชาชนผมก็บอก มันไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะกฎหมายเขาก็บอกอยู่แล้วว่านะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ ถูกต้องไหมฮะนะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการปกครองได้นะครับเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกับเราไม่สามารถแบ่งแยกดินแดนได้ อันนี้มันกฎหมายเนี่ยมันชัดเจนเราแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่วันนี้นะครับการใช้ดุลยพินิจของนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นองค์กรอิสระบอกว่าถ้าปล่อยเอาไว้นะครับ ไม่เกินที่จะล้มล้าง แสดงว่ามันยังไม่ได้ล้มล้างแต่องค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับใช้ดุลยพินิจของตัวเอง ซึ่งแน่นอนครับดุลยพินิจของตุลาการก็เป็นดุลยพินิจของตุลาการ ส่วนผมนะครับผมว่ามันไม่ใช่ และอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมฟังก็คือเขาบอกว่า วันนี้นะครับการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยไปหาเสียงด้วยมาตรา112เนี่ยนะครับทำให้นะครับพรรคก้าวไกลไปหาเสียงด้วยมาตรา112เนี่ยทำให้นะครับเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยไปสร้างผลประโยชน์ให้กับพรรคนะครับให้กับพรรคก้าวไกลนะครับมันเกิดผลประโยชน์กับพรรคก้าวไกลและการเอาไปหาเสียง112ทำให้ชนะการเลือกตั้งได้ประโยชน์จากการตรงนี้ และนำสถาบันนะครับกับ ประชาชนเนี่ยเป็นคู่ขัดแย้งกัน ซึ่งแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นดุลยพินิจนะเป็นดุลยพินิจแต่ผมกลับมีความรู้สึกว่าดุลยพินิจของผมเองนะครับผมบอกว่าเฮ้ย ถ้าเกิดวันนี้แสดงว่านะครับมาตรา112เนี่ยมันมีปัญหาจริงใช่ไหมและประชาชนเขาอยากให้แก้ใช่ไหมเมื่อพรรคก้าวไกลเอาไปหาเสียงเนี่ยนะครับมันจึงทำให้ประชาชนสนับสนุนใช่หรือเปล่าและการที่วันนี้นะครับบอกว่าดึง พระมหากษัตริย์สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนผมต้องถามว่าใครเป็นคนดึงกันแน่ ใครเป็นคนดึงกันแน่นักข่าวหรือเปล่าที่ทุกครั้งก็ไปถามแต่เรื่องของการหาเสียงด้วยมาตรา112เรื่องของการแก้ไขมาตรา112หรือฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อวันที่31มกราคม67นะครับบอกให้หยุดการกระทำพรรคก้าวไกลไม่ได้กระทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับแต่ก็มีนักข่าวไปถามถึงเรื่องนี้แล้วก็มีคนมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วถามถึงเรื่องนี้คำถามคือใครกันแน่ครับใครกันแน่ครับที่ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน พรรคการเมืองนักข่าวหรือไอ้พวกที่อยู่ฝ่ายตรงข้าม นะครับกันแน่ ลองคิดทบทวนครับอย่างที่บอกดุลยพินิจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นดุลยพินิจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญแต่วันนี้ผมก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสุจริตในมุมมองของผมได้เช่นกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ